สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม คลิปนี้มานำเสนอแนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์งวดวันที่ 15 ธันวาคม 68งวดว่าหันเลขพอ เน้นๆก็คือ 10 หน่วยต้องมีก็คือ 4 กับ9มา 4เด้อครับผม มา 4ครับพี่น้องเนาะเลขออก 45 46ครับผมครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันกับเลขของพอได้อครับผม 10 หน่วยบนจะมาตัวไหนตัวเด่นครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อไพบูลย์เก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขตำลาวครับพี่น้องเนาะก็มีเวลาอยู่ 2 มื้อครับผมมื้ออื่นก็มีเวลาอีกจังใดก็เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟังตำลาวกับพ่อไพบูลย์กันเลยครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับสวัสดีครับนำเชียร์พารวยครับผม
ครับพ่อ เอาว่าหันเข่าซี่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
10 หน่วยเข้า4ครับผม
ไป ไปพอถึงปี6
ครับ นี่แหละครับผม เลขพ่อไพบูลย์ครับ แนวทางตำลาว
สองตัวมาตัวบนรถแบบอันไหนนำเชียร์พารวยเอ้ย
ครับพ่อ ครับ
วันนี้ก็บนรถดอกสองตัวมาตัวย่างที่ไล่ก็ได้
สองตัวมาตัวครับผม ครับ
เอาเด่นบน10หน่วยเนาะครับเนาะ
ครับพ่อเด่นบน10หน่วยครับ
1257
1 2 5 7ครับผม
ครับดึงเด่นออกมาน้ำเชื่อพารวยดึงเด่นออกมาหากับ7ครับ
เด่น5กับ7ครับพี่น้องเนาะ1 2 5 7เด่น5กับ7ครับ
พ่อจัดให้6จุดเนาะ
ครับพ่อ
มี51 55 57
51 55 57ครับผม
71 75 77
71 75 77ครับ
ครับมีเท่านี้แหละครับผม
เน้นๆครับพี่น้องเนาะเน้นๆ ครับ5กับ7ต้องมีให้เห็น1ตัวครับผมหรือว่าจะกอดข้อกันมา ครับ ตำลาวพ่อไพบูลย์ ครับ ถือว่า พอใส่ตอนนี้เลขหลักร้อยยังเดินบ่พอนี่
ยังครับไปขอพักอีกจัก2-3 มื้อก่อนเนาะ
อ๋อครับผมเอา10หน่วยก่อนนะพ่อ
วันพุธแล้ววันพุธก็สิ คำนวณหลักร้อยให้นำ
ครับ ตอนนี้ซ่อมเบิ่งสูตรก่อนครับผม ครับ ซ่อมเบิ่งสูตรก่อน เอา เก่ามาเชียร์กะสิรบกวนพ่อไพบูลย์ส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบพระคุณพ่อ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปสรุปตัวเลขพ่อไพบูลย์กันครับพี่น้องเนาะงวดวันที่ 15 ธันวาคม 68 ตำลาว 2 ทุ่มครึ่งครับผมเดี๋ยวไปสรุปตัวเลขนำกันครับ เอาครับพี่น้องครับผม มาสรุปตัวเลขตำลาวพ่อไพบูลย์งวดวันที่ 15 ธันวาคม 68 ครับ 10 หน่วยบน 1257 ครับพี่น้องเนาะ10 หน่วยบน 1257 เน้น 5 กับ 7 ครับผมเด่นมาก 2 ตัวบนกันล่างจักน้อยครับพี่น้องเนาะ51 55 57 71 75 77 ครับผม นี่คือแนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์เด้อครับพี่น้องครับ 15 ธันวาคม 68 ครับพี่น้องเนาะ5 กับ 7 10 หน่วยบนต้องมีให้เห็นว่าหันพอเข่าซีครับผมครับ นี่นะครับ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเนาะเก็บเป็นข้อมูลไว้ ครับ เอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม 15 ธันวาคม 68 ตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะขายครีมค่ะ
ครับผม ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม ถ้าสนใจให้ทักไลน์มาเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นเบอร์ใหม่เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเบอร์เฉพาะขายครีมค่ะท่านผู้ชม โทรมาได้โทรมาสอบถามก่อนค่ะว่าแม่นน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์บ่ค่ะ
ครับ ครับ 062 491 8916 เด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ เอาไม่แน่เถ่า
เนี่ยครับ เอา 062 491 8916 ครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มาได้ครับพี่น้องบ่แม่น ID Line ได้ครับผม
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ เจ้าของบริษัท หรือว่าเจ้าของครีมนี่ค่ะ
ครับ
เพิ่นสิจัด สบู่ต้อนรับปีใหม่ค่ะ
แม่น
เพิ่นจะลดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ลดสบู่ค่ะ
แม่น ลดสบู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เป็นโปรปีใหม่ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะที่ FC เพิ่นถามหาน้ำเชี่ยบ่มีโปรอะค่ะ น้ำเชี่ยก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า
ครับ
มันเป็นครีม สบู่ของบริษัทเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
แม่น
น้ำเชี่ยก็สิลดให้ FC ก็บ่ได้เนาะ ค่ะ บัดนี้ปีใหม่เพิ่นก็เลยสิ ลดสบู่ให้ ลูกค้า
แม่น จัดโปร
ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดกะ สอบถามได้ครับพี่น้องเนาะในไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ลดกระหน่ำค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เฉพาะต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอานี่ล่ะค่ะ เซรั่มนี่เพิ่นก็ลดแล้วเด้
แม่น
ค่ะ
เพิ่นลดมากตั้งแต่เอามาขายแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
ลดมาแล้วค่ะ สบู่กับเซรั่มนี่ใช้ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮา
ครับ
ใส
แม่นเกลี้ยงออกครับพี่น้องเนาะใสออก
ค่ะ ฝ้ากระจางค่ะ เซรั่มเฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับชุ่มชื่นตลอดครับผม
แม่นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม FC นำเชียร์เอาไปใช้แล้วค่ะ เพิ่นว่า มันนุ่มหน้าดีขึ้นเด้อนำเชียร์
แม่น
เพิ่นว่าก็ใช้ได้อาทิตย์กว่าๆหนึ่งเด้เฒ่า
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่
ครีมขมิ้นเด้อครับผม
ค่ะครีมขมิ้นค่ะ
ไนท์เดย์ครับก่อนนอน
เดี๋ยว FC หลายท่านเพิ่นก็ยังบ่รู้เด้เฒ่า เพิ่นว่าใช้ตัวนี้เวลาใดเช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เช้าเย็นเซรั่มค่ะ
ครับ
ถ้าตอนยามมื้อคืนทาเซรั่มแล้ว ต่อด้วยครีมขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ครีมขมิ้นค่ะทาบางๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ทาเฉพาะยามมื้อคืนเด้อค่ะ ก่อนนอนค่ะ อันนี้เช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม ก่อนแต่งหน้า
ครับ
เนาะ
แม่น
ก่อนทาแป้งแล้วก็ต่อด้วยแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ถ้า FC บ่มีครีมกันแดดก็ใส่แป้งตลับก็ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม สบู่ลดต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เริ่มวันนี้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมสามอย่างนี่ FC เป็นยอดฮิตเราได้เท่า
ครับผมสามอย่างนี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
สามอย่าง ยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
เอานี่ครับพี่น้องเนาะ
เอา ค่ะ
ผิวแตกผิวแห้งกร้านครับผมบำรุงด้วยเซรั่ม
<laughs> ค่ะ
น้ำหอมพร้อมนะครับผม
ค่ะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆครับผมครับนี่
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอาครีมตัวนี้ก็มีฝาด้วยค่ะท่านผู้ชมที่นำเชียแกะให้เบิ่งค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ครีมขมิ้นค่ะ
แม่น ลองเอาไปใส่เบิ้งครับพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ
ใช้ดีจริงกับไม่เชื่อกับน้ำเชื่อกับลองมาครับผม
ค่ะ เนียนดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ้าสนใจก็ให้ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ